สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีครับ ตอนแรกฉันก็ไม่ตั้งใจจะกลับมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการรับท้องข้าว จริงๆนะเพื่อนๆ นี่ฉันบอกตามตรงเลย แต่ว่ามันด้วยความบังเอิญจริงๆครับเพื่อนๆ คือฉันไปเจอคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งจากเพื่อนๆ ใต้คลิปวิดีโอที่ผมพูดเกี่ยวกับเรื่องของการรับ อ่าอย่ารีบใส่ปุ๋ยรับท้องข้าว ถ้าคุณยังดูคลิปวิดีโอนี้ไม่จบอะครับ คลิปนั้นอะนะ คลิปนั้นก็ฉันก็ได้รับทั้งคอมเมนต์บวกและคอมเมนต์ลบเยอะครับเพื่อนๆ จริงๆ ฉันบอกตรงๆเลยนะ ไอ้คลิปนั้นน่ะที่ฉันทำไปน่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มันเป็นในรูปแบบสาธารณะหรอก จริงๆอะตื่นเช้ามาก็นั่งตัดพ้อก็ตัวเองครับ คือบ่นก็ตัวเองว่า เอ้ย ทำไมวะ ทำไมทุกวันนี้คนทำคอนเทนต์อ่ะ ทำไมมันบางทีอ่ะ ไปอิงเอากับหลักวิชาการจนเกินไปอ่ะ โดยที่ไม่ได้นึกถึงความเป็นจริงในหน้างานอ่ะ เวลาทำงานจริงๆอ่ะ กับนาข้าวเนี่ย ว่าสิ่งใดมันมันสำคัญกันแน่ และสิ่งใดมันไม่ควรให้ความสำคัญมากจนเกินไปอ่ะ ก็ทนไม่ไหวก็เลยปล่อยให้มันเป็นในรูปแบบสาธารณะไปเลยนะเพื่อนๆ เดิมนะมันเป็นส่วนตัวนะ คลิปนี้ไม่ได้เปิดเผย ไม่ได้เผยแพร่ออกมาเป็นแบบสาธารณะหรอก เออ ก็มันไม่เป็นทางการนะคลิปของคนโง่ๆบ้านๆคนนึงอะทำมันก็ไม่มีสคริปต์ ไม่มีไดอะล็อก ไม่มีแพลตฟอร์ม มันก็ออกมาอย่างนั้นแหละ ออกมาดิบๆดื้อๆบ้านๆอย่างนั้นแหละ หลายๆคนที่คาดหวังกับสิ่งที่ควรจะเป็นมันก็ไม่ได้ ก็คอมเมนต์เออว่าเราเยอะพอสมควร เราก็ยอมรับนะ เราก็ยอมรับตัวตัวฉันเองอะฉันยังรำคาญตัวฉันเองเลย แกไม่ต้องว่าฉันหรอก เออ เพราะมันไม่ได้คลิป มันไม่ได้เป็นคลิปที่มันบอกเล่าในเชิงวิชาการนะ มันเป็นคลิปของคนคนนึงที่นั่งบ่นเรื่องอะไรที่มันแบบมันควรจะเป็นแต่มันไม่เป็น มันควรจะได้อย่างที่เป็น มันแต่มันไม่ได้อย่างที่เป็น มันเป็นอย่างนั้น เรื่องของเรื่องอ่ะ มันมีคอมเมนต์จากเพื่อนท่านหนึ่ง ก็ก่อวอร์ดอีกแหละ ก็เริ่มต้นอีกนะเพื่อนๆ คืออ้อยฉันนี่นักอกนักใจจริงๆเลยว่ะ ก็ไอ้คำว่าวิชาการวิชาการเนี่ย พวกแกไม่รู้มั่งเก้ย ไอ้วิชาการที่พวกแกได้ยินได้ฟังมานะมันกี่ปีแล้วเล่า มันเคยพัฒนา มันเคยเปลี่ยนแปลงมั่งมั้งเล่านะ โอ้หนอ พวกแกหนอ โอ้ จริงๆนะ จริงๆอ่ะ ฉันก็ไม่ใช่ ไม่ใช่คนที่โบราณจนเกินไป หรือคนที่แบบหัวรุนแรงสมัยใหม่จนเกินไปหรอก ฉันเข้าใจ เออ ประเด็นอ่ะ เป้าหมายอ่ะ มันอยู่ตรงที่ว่า เราคุยกันแล้วคนที่เขามาอ่านคอมเมนต์เนี่ยเขาได้ประโยชน์อะไรจากคอมเมนต์นั้นมากกว่า บางทีมันมีบางท่านนะครับที่คอมเมนต์ไว้แล้วฉันมองแล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับคนอ่านนะฉันก็ไม่ไม่เผยแพร่นะฉันลบคอมเมนต์ทิ้งนะจริงๆฉันบอกตรงๆเลย เรื่องเนี้ย เพราะฉันคิดว่าฉันทำคอนเทนต์ขึ้นมาเนี่ยฉันหวังว่าจะให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องชาวนาทุกคนนะเขาได้ประโยชน์จากสิ่งที่เขาเสพ แล้วเขาสามารถเอาไปปรับเอาไปประยุกต์ใช้ได้ให้มันเกิดประโยชน์ไม่ใช่มาคอมเมนต์กากๆโง่ๆ โดยที่แบบไร้วุฒิภาวะคือ ถ้าในกรณีอย่างนี้ฉันฉันลบนะนอกจากฉันลบแล้วนะเพื่อนๆฉันบอกตรงๆเลยนะ ฉันบล็อกด้วย เออระวังให้ดีนะเวลาทิ้งคอมเมนต์ไว้ก็ช่องฉันอะ แกคิดดีๆนะ เรื่องของเรื่องคืออ้างวิชาการอีกแล้วครับ จากคอมเมนต์ของเพื่อนๆท่านนี้นะผมต้องขอโทษนะเพื่อนๆท่านนี้นะที่ ที่ที่ที่ฉันต้องขออนุญาตเอาคอมเมนต์ของแกมามายกตัวอย่างให้เพื่อนๆหลายๆคนที่เขา ติดตามช่องของฉันแล้วเขาตามเนื้อหาตามคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องนาข้าวของฉันอ่ะ เขาจะได้เข้าใจไปพร้อมพร้อมก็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 ที่ฉันอธิบายเลย คือ เขาบอกว่า เขาบอกว่าอย่างนี้ การใส่ปุ๋ยไนโตรเจนรับท้องข้าวเนี่ย นักวิชาการบอกว่า เอ่อใส่ในปริมาณห้าถึงสิบกิโลกรัมต่อไร่ เอ่อฉันถามแกตรงๆเลยนะ แกว่าปุ๋ยห้ากิโลมันมีเท่าไหร่น่ะ เอาตรงๆเลย เนี่ย วิชาการเกินแกว่าปุ๋ยห้ากิโลมันมีเท่าไหร่นะแกลองชั่งปุ๋ยดูยังน่ะห้ากิโลมีนิดเดียวเอง แล้วโอ้โหตายเลยก็เข้าใจอยู่เนาะ เออ ฉันไม่ได้บอกว่ามันไม่ถูกหรือมันผิดนะ มันผิดหรือมันถูกนะฉันจริงๆฉันไม่ได้บอกอย่างนั้นนะ แกเข้าใจในเจตนารมณ์ของฉันที่มาทำคลิปวิดีโอที่จะสะท้อนความจริงเกี่ยวกับเรื่องบางเรื่องที่จะให้คนหลายๆคนเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการทำนาฮักนะ แกเข้าใจฉันด้วยเนอะ คือ ห้าถึงสิบกิโลอ่ะฉันถามว่าแกลองเอาปุ๋ยห้ากิโลหรือสิบกิโลมาชั่งดูดิว่ามันมีเท่าไหร่อ่ะ น้อยมากแล้วพื้นที่หนึ่งไร่อ่ะแกจะหว่านยังไงเอ้าไม่เป็นไรแต่ฉันกำลังจะบอกงี้ นะแล้วก็ในเนื้อหาที่ เอ่อคอมเมนต์เนี่ยพูดต่อก็คือเรื่องอะไร เรื่องนักวิชาการบอกว่าการให้ปุ๋ยไนโตรเจน ในช่วงก่อนข้าวจะตั้งท้องมันจะช่วยส่งเสริมให้ กระบวนการสังเคราะห์คลอโรฟิลล์ของข้าวยาวนาน และมันจะช่วยส่งเสริมให้กระบวนการยืดเซลล์ของข้าวดีทำให้อะไรรวงยาวเมล็ดยาวถูกไหม แล้วเขาพูดต่ออีกไหมเล่าเพื่อนๆว่าไอ้ที่รวงยาวและเมล็ดยาวเนี่ย มันได้ค่าความเป็นเมล็ดอะสมบูรณ์หรือเปล่ามันบดออกมาแล้วเนี่ยจากโรงสีเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์การเป็นแป้งมากหรือเปล่า เขาพูดต่อไหมเล่าเออเรื่องนี้เขาพูดไหมเล่าเขาอธิบายหมอ กระบวนการ จริงๆอ่ะฉันเชื่อว่าแกก็มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยมาพอสมควรแหละทำไมงั้นแกไม่คงไม่คอมเมนต์อย่างนี้ก็ฉันหรอก แกก็รู้อยู่แก่ใจอ่ะว่าจริงๆแล้วอ่ะอะไรคือองค์ประกอบของแป้งของน้ำตาลอ่ะ ถูกไหมล่ะ เออ กับนาทีในนาทีที่แกใส่ ห้าถึงสิบ กิโลต่อไร่อ่ะฉันถามว่ามันจะดีกว่าไหมล่ะถ้าแกผสม อ่าปุ๋ยแม่ปุ๋ยสูตรศูนย์ศูนย์หกสิบเข้าไปอีกอ่ะ แน่นอนมันก็เป็นเรื่องที่ดีถูกไหมล่ะ เพราะว่าในนาทีนั้นอ่ะ กว่ามันจะเอาขึ้นไปใช้ประโยชน์ได้อ่ะมันก็พอดีก็จังหวะเวลาที่เข้าตั้งท้องแล้ว เออ กับการที่แกมุ่งมุ่งแต่จะ หวานไนโตรเจนเชิงเดียวอย่างเดียวอ่ะ แล้วมันจะดีกว่าไหมล่ะถ้าในขณะที่ไนโตรเจนมันชักนำ แล้วน่ะเราให้โพแทสเซียมมันเดินทางไปกับมันด้วยในจังหวะที่ เราก็รู้อ่ะคิดฉันว่าแกก็รู้อยู่แก่ใจ ปริมาณโพแทสเซียม มันมีเยอะอยู่ในดินก็จริงอ่ะแต่ว่าไอ้ที่พืชมันเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆอ่ะมันมีแค่เพียงส่วนน้อยนิดเท่านั้นเองเพราะมันอยู่ในรูปของการตกผลึกหมด ฉันก็ฉันฉันก็ว่าแกก็น่าจะเข้าใจอ่ะนะ แล้วแล้วมันจะดีกว่าไหมล่ะถ้าแกผสมไนโตรเจนที่แกบอกว่า ห้าถึงสิบ กิโลอ่ะ กับไอ้ปุ๋ยโพแทสเซียมอ่ะแล้วหวานในนาทีนั้นเลยอ่ะ มันก็ยังดีกว่าการที่แกใส่ไนโตรเจนเดียวๆไหมล่ะถูกไหมเพราะอย่างน้อยอ่ะมันก็เป็นเครื่องการันตีได้ว่า ข้าวมันจะได้สารอาหารไปสร้างแป้ง สร้างเมล็ดได้อย่างสมบูรณ์โดยที่โรงสีมันบดมาแล้วมันมีเปอร์เซ็นต์การเป็นแป้ง น้อยหรือเอ่อเปอร์เซ็นต์การได้เป็นเมล็ดอ่ะสมบูรณ์ แล้วก็คุณภาพของข้าวก็ดีก็ได้ราคาสูงตามขึ้นไป เออ เนี่ยอะไรประมาณเนี้ย สำหรับ เพื่อนๆที่ไม่มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยอ่ะจริงๆฉันไม่ได้มองว่า มันผิดหรอก แต่ไอ้เพื่อนๆที่มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยเคมีมาแล้วเนี่ยระดับหนึ่งอ่ะแล้วยังมาแถพูด ลักษณะแบบนี้จริงๆฉันรับไม่ได้หรอกนะเพื่อนๆนะจริงๆใครรับได้ก็ก็ดูนะใครรับไม่ได้ก็ ปิดคลิปหรือก็ไม่ก็เลิกติดตามฉันเลย ฉันเป็นคนตรงไปตรงมาฉันฉันไม่รู้ฉันจะโกหกให้พ่อแม่พี่น้องชาวนาลำบากและเดือดร้อนทำไมก็คำพูดของฉันอ่ะ ฉันต้องพูดแล้วเขาต้องได้ประโยชน์จากสิ่งที่ฉันพูด ฉันถึงพูดมามองย้อนอีกเรื่องนึงอ่ะคือ แกก็รู้ว่าข้าวอ่ะ ถ้ามันมีองค์ประกอบของไนโตรเจนอย่างเดียวอ่ะ ความสมบูรณ์ของเมล็ด มันจะสมบูรณ์หรือเปล่าอ่ะ ถามคนที่คลุกคลีอยู่กับสารเคมีเป็นประจำอ่ะเขาก็ต้องตอบได้ถูกไหม แล้วฉันถามว่า ไอ้วิชาการวิชาการอ่ะบอกอย่างนั้นบอกอย่างนี้ฉันถามหน่อยเหอะลองเอามาวัดกันตรงๆเลยนะฉันยิงฉันไม่ได้ท้าหรือว่าจะไม่ใช่ว่าไปเยาะเย้ย ว่าวิชาการไม่ดีแต่ทุกเรื่องนะเพียงแค่ฉันอยากจะลอง เอ่อให้ทุกคนทำความเข้าใจไปพร้อมกับฉันว่า แล้วไอ้วิชาการที่บอกมาอย่างนั้นน่ะลองมาทำให้ได้ไร่ละตันยี่สิบตันห้าสิบอย่างที่ฉันทำอยู่ดี ลองมาทำดูซิว่าจะทำได้ไหมแกต้องเอาทฤษฎีของแกนะอย่าเอาวิธีการอย่าเอาหลักการแบบที่ฉันทำอยู่นะลองดูได้ว่าผลผลิตมันจะออกมาแตกต่างกันยังไงอ่ะนี่ตะหัก เพื่อนๆไอ้นี่ตะหักที่มันเป็นตัวชี้วัดที่ชัดเจนมากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องของการทำนาอย่างมีความรู้มีความเข้าใจกับดิน กับพืช กับสภาพแวดล้อม ไอ้นี่ฮักมันคือหัวใจ มันไม่ใช่โอ้โหเออาอะไรก็อิงวิชาการเออาอะไรก็อิงวิชาการแล้วฉันถามน้อย ข้าวแต่ละสายพันธุ์อ่ะ มีคุณลักษณะเด่นที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงฉันก็เคยพูดในคอมเมนต์ที่ตอบคอมเมนต์ก็ที่ฉันตอบไว้ให้แก อย่างข้าวพันธุ์พิษณุโลกสองเนี่ยพิษณุโลกหนึ่งเนี่ย ข้าวพันธุ์กขสีเก้ากขสีหนึ่งอ่ะ ข้าวพันธุ์พวกนี้เป็นข้าวที่สะสมอาหารเก่งมาก เก็บอาหารเก่งมากแล้วจะเอาไปใช้ประโยชน์ในช่วงที่เขาตั้งท้อง ถ้าได้รับปริมาณไนโตรเจนเกิน ratio ไนโตรเจนสูงโดด แน่นอนข้าวอ่ะออกมา รวงใหญ่จริง ยาวจริงฉันไม่เถียง แต่เปอร์เซ็นต์การเป็นแป้งอ่ะสูงมากแกเห็นยังเหรอแกเข้าใจยังเหรอว่าบางทีอ่ะการอิงอะไรในมิติเดียวในมุมมองเดียวอ่ะมันส่งผลเสียอะไรถึงการทำนาข้าวครับจึงฉันถึงอยากจะเล่าฉันถึงอยากจะบอกต่อให้แกเข้าใจกัน เออเรื่องของเรื่องมันเป็นงั้นหัก จริงๆฉันเป็นคนอย่างนี้เองเนอะฉันเป็นคนพูดไม่พอหรอกฉันเป็นคนตรงไปตรงมาอะไรผิดฉันก็ว่าผิดอะไรที่ฉันรับได้ฉันก็รับได้ฉันอยากจะสะท้อนสิ่งบางสิ่งที่ คนหลายๆคนยังไม่เข้าใจอ่ะให้เขาเข้าใจณวันนี้อ่ะว่าบางทีอ่ะหลักวิชาการอ่ะมันไม่สามารถนำมาใช้ได้สักทุกกรณีทุกสถานการณ์หรอก เพราะฉะนั้นอ่ะควรจะมีข้อยกเว้นบ้างนะ อย่าไปอิงมันจนเกินไป ฉันบอกแล้วไงว่าวิชาการมันไม่ได้ลงมือมาทำนาอย่างอย่างไอ้ฉันฉันอย่างเงี้ย ไม่คุกคีเป็นสิบสิบยี่สิบปีอย่างฉันอย่างเงี้ย เออ แล้วจริงๆอ่ะไอ้คุกคีธรรมดาทำแบบตะสีตะสาอย่างพ่อแม่พี่น้องชาวนาทั่วไปทำกันน่ะไอ้อย่างนั้นน่ะฉันไม่เถียงเลย แต่ไอ้วิธีการทำของฉันน่ะ ฉันมีการเก็บข้อมูล ฉันมีการทำสถิติทุกรอบของการทำนา ทุกแนวทางทุกวิธีการในการปฏิบัติงานในแปลงนา หรือแม้แต่แต่ละวันมีการตรวจแปลง พบสภาพความเปลี่ยนแปลงของข้าวไปในทิศทางบวกหรือลบ หรือเจอกับอุปสรรคใดๆบ้าง กับพัฒนาการและการเจริญเติบโตของข้าว เรื่องพวกนี้ มีใครบ้างไหมครับ ที่คิดจะทำแบบนี้แต่ฉันทำ นะครับฉันถึงพยายามจะพูดด้วยเหตุด้วยผลให้พวกแกได้เข้าใจกัน เกี่ยวกับไอ้สิ่งที่แกมองว่า ฉันมันสุดโต่งนู่นนี่นั่นนะครับ อยากให้เข้าใจฉันไว้ด้วยภาพที่พวกแกเห็นกันเนี่ยเนี่ยมันคือภาพข้าวของฉันที่อยู่ในระยะเริ่มโน้มรวง แล้วแกลองดูเวลาที่ฉันรักษา ratio balance ให้สมดุล ข้าวของฉันมันมีลักษณะและมีพัฒนาการเป็นแบบไหน แกก็ลองดูเอาเองก็แล้วกัน เนี่ยฉัน อยากจะให้ภาพมันเล่าเรื่องมั่งว่าไอ้สิ่งที่ฉันพูดเสมอมาทั้งหมดทั้งมวล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน่อไม้ฝรั่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนาข้าว ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดจากการนั่งเทียนมาพูด หรือมันเกิดจากหลักปฏิบัติจริงๆของชีวิตการเป็นชาวนาโดยสายเลือด